ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนเมื่อเรามีครับต้องเอาตัวรอดจากพื้นลาวา ไปดูกันเลย จะรอดไหมนะ โอ้ยแย่จังฉันต้องสายโอ้ยอะไรวะเนี่ยโอ้ย
<laughs> สมน้ำหน้าเจ้าซอมบี้ฮ่าสมน้ำหน้า
นี่นายมาหัวเราะฉันทำไมเนี่ยแกล้งฉันเหรอไปเจ้า
เซอร์ไพรส์ Happy Birthday นี่วันเกิดนายใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่วันเกิดฉันเอ้า
แล้วใครทำเค้กฉันหายไปไหนแล้วเนี่ย ใครขโมยเค้กของฉัน
เอ๊ะทำไมรู้สึกว่าพื้นมันเลื่อนลงล่ะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเนี่ยโอ้ my god นี่มันอะไรครับเอ้ย
สมน้ำหน้าเจ้าซอมบี้ ถ้าฉันทำตามสูตรในนี้ ฉันก็จะเป็น skeleton พ่นไฟได้
ระหว่างที่ skeleton กำลังทุ่มทุนในการปรุงยา ก็มีแมลงอึลงไปทำให้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดเกิดขึ้น
เฮ้ย นี่มันอะไรเนี่ย ทำไมไฟมันลุกขนาดนี้ฉันผิดสูตรหรือเปล่า เอ้ยโอ้ยร้อนจะมัดเลยอะให้ตัวฉันถูกเผาหรือเปล่าเนี่ย
What?
ไม่นะ
RIP Skeleton มาดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากนี้จะเป็นยังไง โอ้ลาวามันล้นออกมาแล้วเจ้า skeleton เฮ้ยอะไรเนี่ยอ๋อฉันว่าเหตุการณ์มันไม่ปกติแล้วนะ แยกย้ายกลับบ้านกันดีกว่าไหม
นั่นน่ะสิ กลับบ้านกันเถอะคุยแล้วบายครับ
กลับบ้านเอ้ยไม่ทันแล้วทุกคนตอนเนี้ยต้องหาพื้นที่หลบลาวากันก่อนไหมเอ้ยผมร้อนครับโอ้ยอะไรครับเนี่ยโอ้โหไม่น่ามาโรงเรียนเลยเอ้ยขาผมไม่เหลือแล้วครับคุณคุยเราไปช่วยผมด้วยนี่เอาละถึงเวลาเฉลย challenge วันนี้นั่นก็คือเอาตัวรอดจากพื้นลาวาโอ้โหคุณครูครับหลอกให้พวกผมทำ challenge บ้าบออะไรเนี่ยโอ้ยร้อนอ่ะโอ้ยตอนนี้ซอมบี้ได้ออกจากเกมนี้ไปแล้ว ด่านต่อไปก็คือต้องไปเอากล่องวิเศษมาให้ได้
โอ้โห เรื่องแค่นี้จิ๊บจิ๊บครับผมจัดการเองครับคุณครู ฮะไม่รู้ซะแล้วว่าจะเจออะไรวิเทอร์ เฮ้ย คุณครูครับ ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะครับ
ตอนนี้นายก็เป็นคนที่ออกจากเกมไปแล้วอีกหนึ่งคน หวังว่าที่เหลือจะทำสำเร็จนะ
ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าเจ้าวิเทอร์ทำตัวเป็นคนเก่งดีนะตลกชะมัดเลย
นี่
นายอย่ามาหัวเราะฉันนะ ฮ่าฮ่าฮ่าสมน้ำหน้ากลายเป็นหน้าหมูไปเลยอุดๆ
เฮ้ย Skeleton Pig ทำไมนายน่ารักจังเลยอ่ะ
อย่าเข้ามาหาฉันนะ นี่ต้องเจอแบบนี้โอ้ยกลายเป็นหมูหันไปเลย นี่ creeper นายคิดจะทำอะไรอะบอกฉันหน่อยสิ พาฉันรอดไปด้วยไม่ได้เหรอ creeper
ฉันบอกนายไม่ได้หรอกนี่มันเป็นความลับ
บอกฉันหน่อยนะ creeper นายจะทำอะไรไม่งั้นน่ะ ฉันยิงนายแน่
ก็นี่ไงเอาไปสิ
ขอบใจมากแต่ว่าโอ้ยมันไม่ได้หายนะโอ้ยใครเอาดีเอ็นดียัดใส่ท้องฉันเนี่ยฉันไม่รอดแน่เลยเจ้า creeper
RIP Skeleton ส่วนเจ้า Creeper ก็ตาม Skeleton ไปติดๆเลยทุกคน RIP Creeper ตอนนี้เหลือใครบ้างแล้วเนี่ย ใครบอกว่าฉันจะตามเจ้า Skeleton ไปล่ะฉันยังอยู่ดีมีสุขกล่องนั้นมันต้องเป็นของฉัน พูดยังไม่ทันขาดคำเลยใครมันขโมยกล่องนำโชคของฉันไปฉันโมโหแล้วนะ แล้วเจ้า Creeper ก็ไม่รอดตอนนี้เหลือเจ้า Enderman อยู่ตัวเดียวว้าวเก่งชะมัดเลย Enderman นายชนะใน challenge ในครั้งนี้แล้วนะเฮ้ยมันคือแผ่นสีทองเหรอเนี่ย เอาล่ะทุกคนคลิปลาวาวันนี้ก็จบลงแล้วสุดท้ายแล้วก็ไม่มีใครชนะเลยแต่ว่าเรายังมีคลิปถัดไปให้ทุกคนได้ชมกันนะไปชมกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เรามีมุกตลกมานำเสนอไปฟังกันเลย
หวังว่าคุณจะชอบมุกตลกนี้นะคะ หัวหมูเอาไว้ไหว้เจ้า หัวใจเราเอาไว้ให้เธอ
เป็นไงบ้างทุกคนมุกตลกเราตลกขึ้นมาบ้างยัง เอาล่ะทุกคนวันนี้เราก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Minecraft ไปดูเจ้าเหล่า Minecraft กันเลยดีกว่า ว่าเขากำลังจะทำอะไรกันอยู่นะไปดูกันเลย
ครูครับเหมือนเราจะพบวัตถุบางอย่างบนพื้นนะครับคุณครูลองส่องดูสิครับ อ๋อฉันรู้แล้วนั่นคือแฟนฉันกับแฟนนายอะ แฟนผมแล้วครับผมคิดถึงแฟนผมอะอ้าวจะรอช้าทำไมล่ะลงไปกันเลยสิ
นี่ skeleton ออกไปหน่อยได้ไหมนี่มันที่ฉันนะ อะไรอ่ะนี่มันที่ฉันไม่ใช่เหรอ
ฮะน้องซอมบี้มาอยู่กับพี่สิมานั่งกับพี่นี่มา โอ้สวัสดีพี่ซอมบี้ แมงมุมอะมาจากไหนแล้วเนี่ย เอาอะไรฟาดดีนะเอาเจ้า skeleton แล้วกันไปออกไปออกไปออกไปเฮ้ยทำไมน้องใจร้ายขนาดนี้เนี่ย โอ้ อย่าบอกนะว่าเจ้า skeleton มันกินแมงมุมไปแล้ว
What?
นี่มันอะไรกันครับคุณครู วันนี้คุณครูไม่แน่ใจเลยว่าจะให้นักเรียนทำอะไรอ่ะ
แต่ผมคิดออกแล้วนะคะคุณครู ผมขอแสดงให้ดูเป็นตัวอย่างแล้วกันครับ ผมจะแสดงกับเจ้า skeleton นี่ นายหิวหรือเปล่า ฉันก็หิวอยู่เหมือนกันนะ
ถ้างั้นเราจะมาย่าง
เนื้อกันนะวันนี้ อันนี้ของฉันและอันนี้ของเธอ ฉันจะย่างเนื้อให้เธอดูโดยใช้ตาของฉันเอง เป็นไงล่ะ เนื้อเริ่มสุกแล้ว ว่าแต่นายทำได้ยังไงเนี่ย โคตรเก่งเลยอะ่ะ มันก็เป็นพลังที่ติดอยู่ในตัวฉันไง นายจะสงสัยทำไมนะ skeleton ถ้างั้นเธอก็ต้องรอก่อนนะ นี่ฉันเอามาสลับกันแบบนี้ ฮะนายจะสลับกันทำไมเนี่ย เพื่ออะไรเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว
เฮ้ย skeleton ตอนนี้ร่างกายฉันเย็นไปหมดแล้วอ่ะ
นายช่วยทำอะไรสักอย่างทีได้ไหมอ่ะ เร็วๆเข้า ฉันจะเป็นน้ำแข็งอยู่แล้ว อ๋อ ฉันคิดออกแล้ว งั้นได้สิ เดี๋ยวฉันจะทำให้ร่างกายของนายร้อนขึ้นมา นายคอยดูแล้วกัน เดี๋ยวถึงตาฉันบ้างแล้วนะ
เอ้า นายก็ทำสักที ฉันไม่ไหวแล้วนะ
นี่ไง พลังความร้อนกำลังจะออกมาแล้ว
โอ้
เป็นไปอย่างที่คิดแฮะ ตอนนี้ตาของนายเริ่มใช้งานได้แล้ว
โห ตาของเจ้า Wither มันเลเซอร์ไปทุกจุดเลยทุกคนดูสิ พี่โรบายครับท้องหนูร้อนไปหมดแล้วหนูรู้สึกไม่โอเคเลยอะเอาทุกคนอยู่ในความสงบกันนะ ตอนนี้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดคิดขึ้นแล้ว โอ้โห ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราต้องให้ทุกคนกลับไปพัก เอ้า ในท้อง เจ้าซอมบี้มีลูกน้อยอยู่นี่ ยังไงล่ะทีเนี้ย โอ้โห ปวดหัวเลยอะเดี๋ยวขอกลับไปพักก่อนนะ เอาล่ะเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เราขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วย แต่ว่าเดี๋ยวมีคลิปถัดไปนะ ไปดูกันได้นะทุกคน อย่าเพิ่งออกกันล่ะ ไปดูกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เรามีมุกจีบสาวมานำเสนอ ไปฟังกันเลยทุกคน
เมาคลีนะล่าสัตว์ แต่เรานะโสดนะล่าสุด
เอ้ยเอ้ย <laughs> คนพากย์ก็โสดนะทุกคน เอาล่ะ อย่ามัวรีรอ เข้าห้องเรียนกันดีกว่า
โอ้โห เสียงระทึกคึกโครมกันเลยทีเดียวทุกคน เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ไหนใครบอกฉันทีซิว่าเกิดอะไรขึ้น โอ้ นี่ไง มันคือโถส้วมอัจฉริยะ
ฮะโถส้วมอัจฉริยะเหรอครับ มันคืออะไรกันแน่เนี่ยคุณครูครับ มันคืออะไร
เอาละไม่ต้องสงสัยกัน เดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะทุกคน
อึ๊บ เฮ้ย ดูสิ คุณครูกำลังจะหายลงไปแล้ว นั่นสิ หายลงไปเรียบร้อยแล้วอะคุณครูครับ คุณครูครับ <gasps> โผล่มา เป็นท่านผอ.เลยเหรอ หรือเทวดากันเนี่ย เฮ้ย อย่าบอกนะว่านี่คือโถส้วมชุบตัวนะใช่แล้ว หรือจะเรียกว่าโถส้วมอัจฉริยะนั่นเอง
ไม่ก็เป็นลมก่อน เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไปไกลขนาดนี้แล้วเหรอเนี่ย <laughs> สมน้ำหน้าเจ้า skeleton แค่นี้เป็นลมเลยเหรอวะเนี่ย
โอ้ย อยากจะบ้าตาย
เอาล่ะ ผมขอเป็นคนแรกเลยก็ได้ครับ เริ่มได้ คุณครูกดแล้วนะ ซอมบี้ อุ้ยตื่นเต้นจังเลยอยู่
ทำไมซอมบี้หายไปนานจังเนี่ยซอมบี้ ฉันมาแล้วทุกคนมาพร้อมกับ พลังวิเศษนั่นก็คือ น้ำแข็งเพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนฉันก็เลยขอพรว่าฉันอยากเป็นเจ้าชายน้ำแข็งเป็นยังไงล่ะเย็นกันไหมทุกคนไหนคุณครูลองสิ โอ้เย็นมากเลยซอมบี้ขอนอนหน่อยนะหลับสักตื่นโอ้สบายมากเลยอะ <laughs> ตลกเชียววัดเลยอะน้ำแข็งเหรออะไรกันเนี่ย เป็นตะคริวอะเฮ้ยอะไรของแกวะฮะพิกแมน
โอ้โหซอมบี้นายดูสนุกมากเลยนะนายเล่นไอซ์สเก็ตอยู่เหรอ
เปล่าหรอกฉันเต้นฮิปฮอปอยู่น่ะ
ฮ่าฮ่าเออนั่นสินะเพลงก็ฮิปฮอปอยู่นี่นะ <laughs> ซอมบี้
ระวังลื่น โอ๊ยทำไมฉันรู้สึกปวดหลังแบบนี้เนี่ยโอ๊ยลุกไม่ขึ้นเลยโอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยกว่าจะลุกได้ โอ้โหตอนนี้ห้องเรียนเป็นน้ำแข็งหมดเลยเหรอถ้างั้นเราต้องหยุดก่อนแล้วกัน ซอมบี้นายหยุดได้แล้วโอ้ยซอมบี้ได้ล้มตึงไปแล้วครับทุกคน
อ่ะคุณครูครับผมเป็นตะคริวครับสงสัยมันจะเย็นนานเกินไปอะครับผม
โอ้ผมลุกไม่ขึ้นเลยครับคุณครูช่วยผมด้วย โอ้ย คุณครูครับ ว่ายังไงพิกแมน พอดีว่าผมอยากลองบ้างครับ อ้าวก็มาสิ อ้าวกระโดดขึ้นไปได้เลยเดี๋ยวมันจะไหลลงไปอัตโนมัติอธิษฐานได้เลยว่านายอยากให้ตัวเองเป็นอะไรนะครับผม โอ้ my god ว้าวทุกคนดูสิตอนนี้พิกแมนกลายเป็นเจ้าชายหมูไปแล้ว แล้วทำไมไม่คารวะท่านเจ้าชายหมูกันล่ะทุกคน
ต้องคารวะด้วยเหรอ
ต้องคารวะด้วยเหรอครับ เอาสิเร็วๆเข้านี่เห็นไหมว่าเขามีมงกุฎอยู่บนหัวนะเขาคือเจ้าชายนะรีบทำความคารวะเขาสินี่ไงทำความเคารพเขาแบบนี้ไงทุกคนดูครูเป็นตัวอย่าง
ฮะ นี่ skeleton ฉันว่าเราต้องทำกันมาแหละอ่ะก็มาสิครับเดี๋ยวว่าเราสองคนก็ได้คนอื่นเขาไม่ทำเราทำกันแหละ
สวัสดีครับผมขอคารวะครับท่านเจ้าชายหมู ฮะต้องคารวะกันขนาดนี้เลยเหรอฉันขอตัวไปดูก่อนแล้วกันว่าตรงนั้นมันมีอะไรดีเนี่ย
อุดอุดใครกันน่ะอุดอุดอุด
ทางนี้ทางนี้ทางนี้ฉันอยู่ทางนี้ผิดทางแล้วนายอ่ะ
อุดอุดอุดก็ไม่เห็นมีอะไรนี่
โอ้ย
อุดนั่นขาอะไรอ่ะอุดอุด
เฮ้ยอะไรกันนะอย่าบอกนะว่านายคิปเปอร์ สวัสดีแล้ว
คือเจ้าหญิงคีปเปอร์
โอ้โหคุณครูก็ทำความเคารพไม่พักเลยทุกคน เอโอนั่นมันคืออะไรเอ้าทำไมมีทั้งเจ้าหญิงและเจ้าชายเลยล่ะแอบเข้าไปตอนไหนในคิปเปอร์
หนูคือเจ้าหญิงคิปเปอร์ค่ะคู่กับท่านเจ้าชายหมูอุดอุด เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะแวบแวบแวบนะ skeleton เฮ้ยอย่าบอกนะว่าตอนนี้มีทั้งเจ้าชายและเจ้าหญิง เจ้า creeper มันเข้าไปอยู่นั้นตอนไหนเนี่ย
โอ้นั่นน่ะสิ
อะไรกันเนี่ย
ฮะฉันคิดอะไรออกแล้ว ถ้าฉันเข้าไปอีกคนฉันก็จะเป็นลูกของเจ้าชายเจ้าหญิงของสองคนนี้ แอบเข้าไปเลยละกัน ฮึบ อ้าว ไหนบอกว่าจะเป็นลูกไงทำไมตัวใหญ่ขนาดนี้อ่ะทุกคนดู โอ้นี่มันอภิมหา อะไรกันเนี่ย อภิมหาเจ้าชายเหรอ โอ้ my god จะเกินไปแล้วนะ โหอภิมหาเจ้าชาย โอ้ my god ไม่นะโอ้ตัวโคตรใหญ่เลยอะ น่ากลัวชะมัดเลยอะ
เอ๊ะแต่วันหน้าคุ้นๆนะ
นี่มันเจ้าสลามนี่นาเราจะทำความเคารพเจ้าสลามเลยทุกคนแล้วทุกคนแล้ว เดี๋ยวเขาจะมาทำร้ายเรา
แต่ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นนะโอ้ยอะไรกันเนี่ยสับสนไปหมดแล้วทุกคน
เอาละทุกคนขอพักก่อนนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอให้เจ้าเหล่า Minecraft ได้ไปพักผ่อนเนาะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันนะทุกคนไว้เจอกันใหม่นะ บ๊ายบาย